UH หกสิบ Black Hawk เป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงซึ่งพัฒนาโดยบริษัท Sikorsky Aircraft ของสหรัฐอเมริกาถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจที่หลากหลายทั้งการลำเลียงกำลังพล ขนส่งยุทโธปกรณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยการลาดตระเวนรวมถึงภารกิจค้นหาและกู้ภัยในสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย เริ่มเข้าประจำการกับกองทัพสหรัฐอเมริกา ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และได้รับการพิสูจน์สมรรถนะในสนามรบและสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยที่ได้จัดหาและนำมาใช้ในภารกิจทางทหารและกู้ภัยอย่างต่อเนื่อง โครงสร้างของ UH หกสิบ Black Hawk ถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงและทนทานต่อสภาพการใช้งานที่หนักหน่วง ตัวลำทำจากวัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงและมีน้ำหนักเบา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบินและประหยัดพลังงาน ใบพัดหลักจำนวน สี่ ใบ และใบพัดหางแบบ สี่ ใบพัดถูกออกแบบให้ลดเสียงและเพิ่มความเสถียรในการบิน เครื่องยนต์เทอร์โบชาฟอร์สองเครื่องรุ่น General Electric ที เจ็ดร้อย ให้กำลังรวมมากกว่า สามพัน แรงม้า ทำให้สามารถยกน้ำหนักบรรทุกได้มาก และบินได้ในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ทั้งที่ราบสูงป่าเขาหรือพื้นที่ทะเลทราย ภายในห้องโดยสารของ Black Hawk สามารถบรรทุกทหารพร้อมยุทโธปกรณ์ได้ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ นาย หรือบรรทุกสัมภาระหนักได้หลายตัน พื้นที่ภายในออกแบบให้ปรับเปลี่ยนตามภารกิจ เช่นการติดตั้งเปลนอนสำหรับผู้บาดเจ็บ อุปกรณ์กู้ภัยหรือระบบอาวุธเสริมสำหรับภารกิจโจมตีฮอ รุ่นนี้สามารถติดตั้งปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ที่ช่องประตูสองข้างเพื่อป้องกันตนเอง รวมถึงสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีและจรวดในบางรุ่นที่ปรับแต่งสำหรับภารกิจรบ ระบบการบินของ UH หกสิบ Black Hawk มีความทันสมัยและได้รับการปรับปรุงตลอดเวลา เครื่องมือบินแบบดิจิทัลระบบนำร่อง จี พี เอส และระบบติดต่อสื่อสารวิทยุหลายคลื่นความถี่ช่วยให้การปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนเป็นไปอย่างแม่นยำและปลอดภัย ระบบควบคุมการบินถูกออกแบบให้ตอบสนองอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้ควบคุมสามารถบินในพื้นที่แคบหรือลงจอดในพื้นที่จำกัดได้อย่างมั่นใจ ในประเทศไทย UH หกสิบ Black Hawk ถูกนำมาใช้โดยหลายเหล่าทัพทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศและกองทัพเรือสำหรับกองทัพบกใช้ในภารกิจลำเลียงกำลังพลเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการในภูมิประเทศที่เข้าถึงยาก การลำเลียงเสบียงและยุทโธปกรณ์ รวมถึงภารกิจลำเลียงผู้บาดเจ็บออกจากพื้นที่เสี่ยงภัย กองทัพอากาศนำมาใช้ในภารกิจค้นหาและกู้ภัย การสนับสนุนการปฏิบัติการทางอากาศ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมดินถล่มหรือไฟป่าส่วนกองทัพเรือใช้ UH หกสิบ ในรุ่นที่ปรับสำหรับภารกิจทางทะเล เช่นการลำเลียงยุทโธปกรณ์ไปยังเรือรบ การกู้ภัยทางทะเลและการลาดตระเวนบริเวณน่านน้ำ การใช้งานในประเทศไทยพิสูจน์แล้วว่า UH หกสิบ Black Hawk มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและภูมิประเทศของประเทศ ทั้งการบินในพื้นที่ภูเขาสูงอย่างภาคเหนือ หรือการปฏิบัติการในพื้นที่ราบลุ่มที่มีน้ำท่วมขังในภาคกลาง สมรรถนะเครื่องยนต์ที่ทรงพลังช่วยให้สามารถบินขึ้นและลงจอดได้แม้ในพื้นที่ที่มีอากาศร้อนและความชื้นสูง ซึ่งเป็นลักษณะอากาศของประเทศไทย ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Black Hawk โดยตัวเครื่องมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่อง ระบบถังน้ำมันป้องกันการรั่วไหลและการลุกไหม้เมื่อเกิดการกระแทก และโครงสร้างลำตัวออกแบบให้ดูดซับแรงกระแทกเพื่อลดความรุนแรงขององค์การบาดเจ็บต่อผู้โดยสารและลูกเรือ ในภารกิจที่ต้องบินกลางคืน UH หกสิบ สามารถติดตั้งระบบมองกลางคืน เอ็น วี จี และระบบเรดาร์ตรวจสภาพอากาศเพื่อเพิ่มความปลอดภัย นอกจากนี้ UH หกสิบ Black Hawk ยังได้รับการปรับปรุงหลายครั้งเพื่อให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีปัจจุบัน เช่นรุ่น UH หกสิบ เอ็ม ที่มีเครื่องยนต์รุ่นปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ใบพัดคอมโพสิตที่ทนทานมากขึ้น และระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่เป็นแบบ Glass Cockpit เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติการและลดภาระงานของนักบิน ประเทศไทยเองก็ได้จัดหาเครื่องในรุ่นที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานสากล ทำให้การบำรุงรักษาและการฝึกนักบินมีความสอดคล้องกับมาตรฐานของพันธมิตรระหว่างประเทศ UH หกสิบ Black Hawk ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การช่วยเหลือและการปกป้องประชาชน เนื่องจากถูกใช้ในหลายเหตุการณ์สำคัญ เช่นการอพยพผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ในประเทศไทย การค้นหาและกู้ภัยผู้สูญหายในพื้นที่ภูเขา และการลำเลียงความช่วยเหลือไปยังพื้นที่ห่างไกลที่ยานพาหนะภาคพื้นดินไม่สามารถเข้าถึงได้ ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา UH หกสิบ Black Hawk ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือสูง ทนทานต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และสามารถดัดแปลงเพื่อรองรับภารกิจใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่องนั่นทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่กองทัพทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเลือกใช้และไว้วางใจในการปฏิบัติภารกิจที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของชาติ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชันนี้ให้มีโทนเข้มข้นแบบสารคดีทหาร เพื่อให้เหมาะสำหรับสคริปต์ YouTube หรือสารคดีเกี่ยวกับ Black Hawk ได้ด้วย